สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน คนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของชาวธาตุลมก่อนนะครับ เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่คนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นในเส้นทางเดินของเรามีทั้งการเรียนรู้ มีทั้งการเพิ่มศักยภาพให้กับตัวของเราเอง หรือการที่คุณมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่มีความรู้สึกที่เป็นตัวตนของคุณเองนะเหมือนกับการที่เรามีญาณอย่างรู้หรือการที่เราคาดคิดหรือการวิเคราะห์อะไรแล้ว เป็นการคาดเหตุการณ์ในล่วงหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วย หรือมีคนที่กลับมาง้อขอคืนดีคุณในตอนนี้ หรือมีการพบเจอกับกัลยาณมิตร คนที่เข้ามาคอย support ในเรื่องความรู้สึกหรือในเรื่องจิตใจของเรามีพลังงานไพ่การวนกลับ การหวนคืนนะครับ ความโดเดความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรที่แน่นอนกับเราเสมอไป มันมีการปรับเปลี่ยน มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีเหตุการณ์ล่วงหน้าที่เกิดขึ้นไม่รู้ต่อกี่ครั้ง ต่อกี่ครั้งแล้ว มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอการรอคอยสำหรับบางท่านมีการที่ยังรอคอย คนในใจของคุณที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจมีการที่เราเลือกที่จะปล่อย เราเลือกที่จะเดินต่อก้าวไปในสิ่งที่เราจะก้าวไปผ่านเรื่องราวในเส้นทางเดินของเราใน Obstacle เป็นพลังงานไพ่การวางแบบแผน การวางเป้าหมาย คุณเป็นคนที่วางแบบแผนอยู่อย่างตลอดเวลาของคุณ ในวันข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอในสิ่งที่เราคาดคิดอาจจะไม่สมดังที่เราคิด แต่สิ่งที่เราหวัง และสิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราลงมือทำกำลังที่จะเป็นจริงของเรามีพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญนี่คือความตั้งใจและการทุ่มเทในเรื่องการเงิน หรือการที่คุณโฟกัสในเรื่องการเงิน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง หรือการที่เรากำลังเริ่มที่จะหาเงินเก็บหาเงินเยอะหาเงินก้อน เพื่อที่จะวางถึงอนาคตของเรามีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้ที่ตัวของเราเองนะ ห้วงวันเวลาต่างๆ สิ่งต่างๆ กับอดีตที่ผ่านมากลับไปแก้ไขได้ไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังผ่านพ้นไป และทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ ทุกเรื่องราวความเสมอต้นความเสมอปลายความทุ่มเทความเอาใจใส่ ชาวธาตุลมเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำนะในความทุ่มเทของคุณในการดูแลของคุณในสิ่งที่คุณทำเต็มที่แล้วในวันที่คุณเลือกที่จะถอยในวันที่คุณเลือกที่จะห่างคุณจะไม่เสียดายกับสิ่งที่คุณทำเต็มที่แล้วในวันนั้นนะครับไปพลังงานให้การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองหรือต่างฝ่ายต่างยังส่องต่างฝ่ายยังอยากรู้เรื่องของคุณอยู่นะมันเหมือนกับการที่คุณก็รู้เรื่องของเขาเขาก็รู้เรื่องของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเศร้ากำลังเสียดายในวันที่ขาดคุณไปนะมันเหมือนเขาอาจเป็นฝ่ายที่ก้มหน้าเศร้าในเรื่องที่เขาทำผิดไว้กับคุณหรือมีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจอยากกลับมาถือโอกาสที่ขอโทษขอกับคุณนะมันเหมือนกับการที่เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะฟูลเป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ความว่างเปล่าในเส้นทางเดินเนี่ยอาจเป็นการที่เราได้เริ่มต้นใหม่หรือเป็นพลังงานการที่เราเตือนเขาในวันนั้นว่าอย่าไปในเส้นทางเดินนั้นแต่คนที่ไม่ได้ฟังเหตุผลไม่ได้ฟังในสิ่งที่เราห่วงใยเขาในตอนนี้เขากำลังตกเหวกับความรู้สึกในตอนนี้ไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะการที่ได้พบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาพบเจอกันมันเหมือนกับการที่มีกรรมเทศนำพาให้เราได้มาพบเจอกันหรือกรรมที่สัมพันธ์กันความรู้สึกที่สัมพันธ์กันจิตที่สัมพันธ์กันถึงต้องมาพบมาเจอมาสุขมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจนะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายได้ถ้าไม่ได้ใช้หัวใจและความรู้สึกแลกกับความรู้สึกซึ่งกันและกันนะความเชื่อใจความไว้ใจความซื่อสัตย์ต่อกันนะครับเป็นพลังงานไพ่โอทาร่าโอทาร่าคือพลังงานไพ่โอมรดกทรัพย์สิน เงินทอง ความเจริญรุ่งเรืองของคุณประสบการณ์ที่เพิ่มพูนอย่างเป็นสมบูรณ์ในตัวตนของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกทรัพย์สินเงินทองที่ดินบ้านรถในช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสคนที่นิ่งเงียบห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างอาจเป็นการที่มีคนที่กำลังรอคอยคุณให้อภัยหรือขอคอยคุณให้โอกาสอยู่ในตอนนี้มีไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ในอนาคตข้างหน้าจะมีคนที่เหมือนกำลังผิดหวังและกำลังเสียใจในการกระทำของเขาอยากกลับไปขอโทษอยากกลับไปขอคืนดีในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปไม่มีใครที่แก้ไขกรรมให้กับใครได้ไม่มีใครที่แก้ไขการกระทำให้กับใครได้ต้องแก้ที่ตัวของเขาหรือในสิ่งที่เราต้องทำด้วยตัวของเราเองในเส้นทางเดินของเราในทุกก้าวมีโชคชะตาต่างๆมีสิ่งต่างๆมีโชคดีบ้างก็มีความทุกข์และความเศร้าความผิดหวังความพลัดพรากความเสียใจตอนนี้มีคนที่กำลังรู้ใจว่าในวันที่ขาดคุณไป ความรู้สึกเขาช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือในวันนั้นเราได้เคลียร์ใจกับเขาหรือพูดคุยกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งคนที่ไม่ฟังคนที่ไม่ดื้อ ได้ฟังคุณหรือคนที่ดื้อหรือคนที่รั้นหรือคนที่เอาแต่ใจตอนนี้กำลังเจ็บปวดอยู่มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งชาวธาตุลมถ้ามีพลังงานไพ่ King of Swords ขึ้นมาเนี่ยคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดความเจ็บปวดและความเสียใจทำร้ายคุณไม่ได้ตอนนี้ใจของคุณเข้มแข็งแม้แต่อุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใดคุณเป็นคนที่แก้ไขต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมีคำถามและมีคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุการณ์และมีการแก้ไขในเหตุการณ์อยู่อย่างเสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมการเดินทางความรักที่ต่างกันโดยระยะทางความรักของคนที่ห่างไกลในเส้นทางเดินเหมือนเหรียญที่มีสองด้านมีทั้งความทุกข์และความสุขที่อยู่ปะปนกันไปและมีทั้งความพลัดพรากมีทั้งความสุขและมีทั้งความสมหวังในสีสิ่งที่เป็นในตัวตนในตอนนี้คุณกำลังผ่านสิ่งต่างๆในสิ่งที่คุณกำลังเดินหน้าอยู่ในตอนนี้ในวันที่เราเดินหน้าแล้วเราจะไม่มองหันหลังยองมองย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาความจริงความชัดเจนความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะมีพลังงานให้การเคลียร์ใจหรือในตอนเนี้ยคนอดีตที่ผ่านมาของคุณอยากกลับไปขอโทษอยากกลับไปเคลียร์ใจกับคุณมีพลังงานไพ่เส้นทางเดิน Victory มีคนที่อยากกลับมามีเรื่องราวเดียวกับคุณอยากเดินในเส้นทางเดินเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญนี่คือสิ่งดีโชคดีโอกาสดีโชคแบบฟลุกๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะเหรียญที่ล้ำค่าสิ่งที่เป็นโชคชะตาของเราการที่เราทำบุญเกื้อกูลเกื้อกุศลให้กับตัวของเราเองหรือการที่เราเพิ่มศักยภาพและจิตวิญญาณในตัวของเราเองในวันที่เรามีจิตที่เข้มแข็งสิ่งต่างๆจะมาทำร้ายจิตใจของเราไม่ได้มีทั้งความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อหนุนคนที่อุปถัมภ์คนที่เกื้อกูลคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ห่วงใยดูแลเขาเหมือนพ่อดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างการดูแลของคุณคุณดูแลด้วยหัวใจคุณดูแลด้วยความรู้สึกคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณคนที่รักคนที่แคร์ในวันที่เขารู้ใจเขาจะกลับมาเองไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องเรียกหาคนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปมีพลังงานให้ความคลั่งรักความคลั่งไคล้เป็นไพ่แห่งกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพัฒนาการในตอนนี้มีคนที่กำลังแอบหึงคุณอยู่หรือกำลังแอบหวงคุณหนักมากเขาอยากรู้ใจของคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณว่าคุณมีเขาอยู่ในหัวใจหรือเปล่าในตอนนี้หัวใจของ เขามีคุณเต็มหัวใจ แต่ตอนนี้เขาอ่านใจคุณไม่ออกว่ายังเปิดโอกาส หรือยังให้อภัยหรือเปล่าสำหรับบางท่านอาจมีการที่ให้อภัย และให้โอกาสสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่ไม่ให้โอกาสและก็ไม่ให้อภัยนะสำหรับบางท่านอาจเป็นการที่ให้อภัยและไม่ให้โอกาสก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ในเส้นทางเดินเนี่ยมีพลังงานไพ่ในวันที่เราเดินตามเขาในทุกๆก้าวเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองในวันที่เราเดินจากเขาในก้าวที่เราผ่านมาเขากำลังเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากในชีวิตของเขาเขากำลังคิดถึงวันที่มีคุณในรอบๆตัวทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้มีคุณเต็มในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะเขาจะกลับไปยื้อเขาจะกลับไปรั้งเขาอยากกลับไปชดเชยเขาอยากกลับไปเป็นครอบเป็นครัวที่ลงหลักปักฐานกันอีกครั้งหนึ่งที่มีความมั่นคงการใช้ความรู้สึกแลกความรู้สึกการใช้หัวใจแลกใจซึ่งกันและกันความรู้สึกตอนนี้จิตที่มั่นคงใจที่มั่นคงก็มีคนที่กำลังอธิษฐานในความรู้สึกอยู่ในตอนนี้เขาอยากกลับไปเยียวยาเขาอยากกลับไปรักษาในหัวใจคุณคือหนึ่งเดียวแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครจักรวาลส่งเรามาเรียนรู้และเริ่มต้นในสิ่งต่างๆจักรวาลปล่อยเราให้กลับไปสู่จักรวาลแห่งใหม่ความรู้สึกในตอนนี้ความรู้สึกของคุณกับเขาเหมือนดาวนับล้านล้านดวงความรู้สึกนับล้านล้านความรู้สึกที่ตามหากันจนเจอเขาตามหาคุณเจอแล้วเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะดูแลคุณเขาจะห่วงใยคุณนะมันเหมือนตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง พัฒนาตัวเองหรือทุ่มเทในหน้าที่หรือทุ่มเทในการงานหรือกำลังพิสูจน์ในตัวตนของเขาว่าเขาสามารถดูแลคุณได้หรือการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลต่างฝ่ายอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันความรักคือการให้ครอบครองหัวใจใครไม่ได้ในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจแต่ในความรู้สึกเดียวกันจะมีคนที่รักจะมีคนที่แคร์จะมีคนที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะมีพลังงานให้คนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่อยากกลับไปขอคืนดีและขอโอกาสในการเริ่มต้นแม้ว่าเขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าในทุกๆวันในทุกวินาทีในทุกลมหายใจเขามีแต่เรื่องของคุณในตอนนี้นะการเริ่มต้นสิ่งดีๆที่เขาจะกลับไปไขว่คว้าหรือเขากำลังมอบเหรียญที่มีค่าขอโอกาสในการเริ่มต้นหรือเขากำลังอยากกลับไปรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยรู้ใจคุณเคยทำเพื่อคุณเคยแคร์ความรู้สึกของคุณในวันนั้นแต่มีคนที่หลงไปในชั่วครั้งในชั่วคราวในชั่ววูบแห่งอารมณ์และความรู้สึกมีมารที่เข้ามารองใจเขาในความรักความสัมพันธ์คนที่เป็นรักแท้เขาจะไม่เปลี่ยนใจและจะไม่เปลี่ยนแปลงในความรู้สึกแต่มีพลังงานไพ่การที่มีคนที่ยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมพร้อมก้าวเดินไปในเส้นทางเดินกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลสักเพียงใดจะมีคนที่เข้ามาพบจะมีคนที่มาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่ส่งข้อความไปทักทายไปง้อคุณ ในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่อยากให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วย The Hermit ชาวกันลัคนากัน ผู้คงแก่เรียนหรือการที่มีพลังงานไพ่การที่มีสติ การทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ความเหน็บหนาวความโดดเดี่ยวความอ้างว้าง ในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาคิดถึงคุณเป็นคนแรก คิดถึงคนที่เคยห่วงใยคิดถึงคนที่เคยพูดคุยเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขานะอะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับว่าในตัวตนในวันที่เป็นปัจจุบันของเขาในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขา มีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน สายใยที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้ เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับ สายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยน มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ คุณกับเขาเหมือนคู่ twin flame ที่เคยอธิษฐานผูกดวงผูกใจผูกจิต ซึ่งกันและกันมานะมันเหมือนกับการที่คุณมีสัญชาตญาณด้วยกันและกันการพบเจอกันแล้วเหมือนต้องชะตาเหมือนถูกชะตา และเป็นคนที่คุ้นเคยกลับมาเป็นคนที่รู้ใจคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุยคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วมันเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณอ่านถึงตอนจบ และในตอนจบที่จากลากันมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับมา เรียนรู้กันใหม่ในตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดว่าเราไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆพลังงานเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆเพราะสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆทำให้ความรู้สึกของเรามันเจ็บปวดในวันที่เรารักเขามากในวันที่เราแคร์เขามากในวันที่เราให้ใจเขามากในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาให้ใจและแคร์ใจกับคุณมากขึ้นนะมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานคำขอพรมีคนที่อธิษฐาน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยนะการที่เราอธิษฐานจิตบ่อยๆมันอาจจะเป็นการที่เราเสริมในจิตวิญญาณและสิ่งดีๆและโชคดีๆกำลังที่จะเข้ามาเราสามารถเสริมในจิตวิญญาณและสามารถเสริมดวงในตัวของเราเองได้ในโชคชะตาในเส้นทางเดินในเหตุการณ์ในเรื่องราวต่างๆแต่การที่เรามีสติเราจะสามารถเห็นในจิตวิญญาณและความรู้สึกเดียวกันนะมันเหมือนกับการที่เรารู้ความคิดของคนรอบข้างเรารู้ถึงความรู้สึกของเขาคนนั้นในตอนนี้ว่าเขายังผูกพันว่าเขายังผูกมัด The Emperor ชาวเมษนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นเขาปกปิดใจเขาไม่ได้เขาปกปิดความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาก็รู้นะว่าคุณรู้ในความรู้สึกของเขาเขารู้ว่าคุณรู้ในหัวใจของเขาว่าเขาคิดยังไงกับคุณความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังมีความรู้สึกเดียวกันกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสด สวยรวยรอในแบบคุณความเป็นอิสระการอยู่ใน safe zone การกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวตนของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเหตุและมีเหตุผลในตัวของคุณเอง และทุกคนมีเหตุผลมีการกระทำมีเส้นทางเป็นตัวของตัวเอง ในตอนนี้มีคนที่กำลังตั้งคำถามว่าในวันที่เราอยู่ได้แล้ว ในวันที่เรานิ่งแล้ว ในวันที่เขาก้าวกลับเข้ามาในชีวิตของเรา เรายังพร้อมให้โอกาสหรือเรายังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่หรือเปล่านะ แต่การให้อภัยจะปล่อยวางและปลดปล่อยพลังงานของไพ่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความโกรธความแค้นออกไป ในวันนี้อาจเป็นฝ่ายเราที่กำลังมีความสดใสและมีความร่าเริงทำให้เขาแอบ หึงคุณหรือแอบหวังเล็กๆที่จะกลับไปในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหาหรือเขากำลังฝากความคิดถึงไปกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนสายลมที่พัดแผ่วเบากระทบจิตต่อจิตใจต่อใจความรู้สึกตอนนี้คุณกับเขากำลังคิดถึงกันในตอนนี้มีคนที่โหยหามีคนที่อยากขอโทษคุณมีคนที่อยากกลับไปเคลียร์ใจความชัดเจนนะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมีธงในใจอยู่แล้วในวันที่เขากลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งคุณจะตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะครับการที่มีไพ่ของการตัดสินใจในตอนนี้ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันหรือใจหนึ่งก็อยากตัดเขาออกจากความรู้สึกแต่การตัดใจจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราผูกพันผูกมัดมันคงยากและมันคงเจ็บในความรู้สึกแต่การที่เราอยู่กับมันและเราก้าวผ่านเรื่องราวกับการที่เราเห็นในความรู้สึกของเราเองหรือมีคนที่กำลัง อยากกลับมาแต่ไม่กล้าที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากนะการดูแลกันการห่วงใยกันการเกื้อกูลกันการเกื้อหนุนกันมีพลังงานไพ่ The Emperor กับ The Empress เข้ามานะครับคนที่เคยร่วมบุญกันคนที่เคยร่วมกรรมกันจะโคจรมาพบเจอกันคนที่เป็นคู่สร้างคนที่เป็นคู่สาธรรมคนที่เป็นคู่สมกันจะอยู่ด้วยกันเหมือนเป็นพลังงานไพ่การที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดเดียวกันต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกเดียวกันเป็นพลังงานไพ่การพบเจอกันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันในตอนนี้อาจเป็นฝ่ายเขาที่รู้แล้วว่าเขาได้พบเจอคนที่เป็นคู่รักแท้สำหรับเขาแต่เขาพลาดโอกาสในวันนั้นเขาจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจเป็นฝ่ายที่รู้ใจในวันที่สายรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคนที่พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันคนที่พร้อมที่จะมองโลกแห่งความเป็นจริงและความเป็นไปไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานให้ความชัดเจนในตอนนี้เขาอาจเป็นฝ่ายที่ยอมรับผิดในทุกเรื่องยอมรับผิดในทุกๆอย่างในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขามีสติในวันที่เขากลับมาคิดได้ด้วยตัวของเขาเองนะการตื่นรู้ในตอนนี้เขากำลังกลับมาแล้วเห็นในทุกสิ่งทุกๆอย่างว่าคุณคือความรักว่าคุณคือความผูกพันว่าคุณคือความห่วงใยนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีพลังงานไพ่ในสิบถ้วย สิบถ้วยนี่คือพลังงานไพ่ความเติมเต็มความห่วงใยความเป็นครอบเป็นครัว คุณกับเขาเคยเป็นครอบเป็นครัว ซึ่งกันและกันมาสำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจมีการที่วาดหวัง ถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ความร้อนใจ ความร้อนรนมีคนที่ทำเองผิดเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเอง และก็ต้องกลับไปแก้ไขเหมือนเขากำลังกระวนกระวายเสียคุณไปไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การ move on วันเวลาต่างๆ จะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ในตอนนี้เขาไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณ คุณไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีเขา แต่ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เขาอยู่ไม่ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก มีคนที่กินไม่ได้ มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่ข่มตาหลับลงครั้งใดข่มใจหลับลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะ คุณยังอยู่ในความคิด คุณยังอยู่ในความทรงจำ คุณอยู่ในความฝันของเขานะ เขาฝันถึงคุณในทุกค่ำคืน เขารู้ว่าคุณก็คิดแบบที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้ มีพลังงานไพ่ในเก้าถ้วย มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands ความห่างไกลคนที่ห่างไป คนที่ห่างไกลกัน หรือมีคนที่กำลังเดินหน้าก่อน take action คุณก่อน ติดต่อคุณก่อน ง้อคุณก่อนในตอนนี้นะ ระยะทางถ้าคนที่รักกันจริง ระยะทางไม่ใช่ปัญหา ความรักคือความดูแลและการที่มองตาแล้วรู้ใจ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในหัวอกเดียวกันนะ การมองตาแล้วเห็นในก้นบึ้งลึกของหัวใจ ว่าเขารักคุณมาก หรือเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณมาก ก่อนที่วันเวลาจะผ่านไป ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะจางหายตามกาลเวลานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราคิดได้ เรารู้ได้ด้วยตัวของเราเอง และเราจะสร้างเรื่องราวของเราในเส้นทางเดินของเรานะ คุณรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ อาจเป็นฝ่ายเราที่รู้ใจเขาในตอนนี้อยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเราอาจเป็นฝ่ายที่เคยง้อเขาก่อน เคยขอโทษเขาก่อน โดยที่เราไม่ผิด แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราคนที่ผิดต้องกลับมาขอโทษเรานะ เพราะคุณมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ความมั่นคงของคุณ ความมั่นใจของคุณ เราก็ยังไม่ได้หมดรักหรือเราไม่ได้หมดใจเขา แต่เราหมดแรงที่จะก้าวตามเขาไปในวันนั้นนะ คนที่ไม่ได้แคร์หรือคนที่ไม่ให้สถานะในวันนั้นกำลังทนทุกข์กำลังทรมานใจในตอนนี้ของเขานะ เขากำลังได้รับบทเรียน และผลวิบากกรรมที่เขาก่อไว้กับคุณ เขากำลังทุกข์และกำลังเศร้า และกำลังเสียใจ มันเหมือนทุกเรื่องราวกำลังย้อนกลับไปในเหตุการณ์เดิม ที่เขาเคยทำผิดต่อคุณในตอนที่เขาเคยทำผิดต่อคุณไปพบเจอใครใครก็ไม่ได้จริงใจ ทำให้ทิ่มแทงใจเขาทั้งคำพูดคำจาทั้งความรู้สึกของเขานะหรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือในเรื่องการเงินของเขามีพลังงานไพ่ไนออฟครับในตอนเนี้ยในคนที่เคยทำผิดมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดพูดไม่ออกร้องไห้ไม่ออกจุกอกในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เจ็บปวดมากแต่แต่เขาเหมือนคนที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกออกมาทำตัวให้สดใสทำตัวให้ร่าเริงในตอนเนี้ยในใจของเขามันเหมือนความทุกข์และความเสียใจที่รู้ใจว่าความภาครักนี้มันช่างเจ็บปวดเหลือเกินนะครับในตอนเนี้ยในวันที่เขากลับมาพบในวันที่เขากลับมาเจอเขาจะดูแลคุณให้มากกว่าเดิมและเขาเป็นพระแห่งการที่ เราเคยสัญญาร่วมกันมาด้วยก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Magician มีพลังงานไพ่ Six of Cups เป็นพลังงานไพ่ The Temperance นะความผูกพันความผูกมัดการที่เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ทางรู้ว่ากลับเข้าไปแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เปิดโอกาสหรือไม่ให้อภัยแต่เขาจะรอจนกว่าคุณจะให้อภัยและรอจนกว่าคุณจะให้โอกาส ให้เขา อยู่เคียงข้างคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่รักคุณมากมีคนที่ห่วงใยคุณมากมีคนที่จะกลับไปดูแลคุณนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ